ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ คือติดตามการพยากรณ์การคาดหมายลักษณะอากาศจากหลายแหล่งข้อมูลก็พอที่จะสรุปได้นะครับว่าในส่วนของช่วงนี้เฉพาะภาคตะวันออกเราก็ยังคงเป็นอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนที่ยังคงพัดผ่านอยู่เป็นอิทธิพลในด้านของทางภาคใต้และก็มีผลต่อภาคตะวันออกเราประกอบกับในช่วงถึงวันที่ 26 เนี่ยมันจะมีลมมรสุมทางฝั่งตะวันออกเข้ามานะ ก็เป็นส่วนหนึ่งไปเข้ามีอิทธิพลทำให้ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ของเรานั้นเป็น ลมในส่วนของลมฝ่ายใต้เพราะฉะนั้น ที่ได้นำเรียนครับว่าเรายังมีฝนตกไหมยังมีครับยังมีกระจายต่อไปถึงวันที่ 26 โดยประมาณ หลังจากนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ดังนั้นในช่วงนี้สภาพอากาศของเราจึงเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะร้อน มีความชื้น อุณหภูมิก็จะสูงแสงแดดบางวันก็จะยาวนานบางวันก็จะมีฝนตกอาการหรือลักษณะ สิ่งแวดล้อมเช่นนี้นี่นะครับสิ่งที่พืชจะต้องเปลี่ยนแปลงคือเขาพยายามที่จะ เจริญเติบโตโดยการ มีคำสั่งภายในก็คือระดับฮอร์โมน GA หรือจิบเบอร์หรือแอซิดภายในต้นจะเริ่มสูงขึ้นสูงจากอะไรจากไนโตรเจนที่เขากระตุกขึ้นมาสู่จากไนโตรเจนที่อยู่ในน้ำฝนจากความร้อนความชื้น นั่นคือเป็นเหตุที่ทำให้ทุเรียนหลายแปลงและเกือบทุกๆแปลงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ทำสารหรือไม่ได้ทำสารก็ยังแตกใบอ่อน แต่ในการแตกใบอ่อนนั้นความรุนแรงก็จะแตกต่างกันออกไป ผมย้ำนะครับว่าในความหมายของคำว่าทำสาร มันยังมีรายละเอียดลึกลงไปอีกว่าถ้าทำสาร 100% ทำสาร 50% ทำสาร 30% ส่วนใหญ่แล้วเอามาเหมารวมกันซึ่ง ไม่ใช่นะครับ ผมก็ต้องอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งว่าหลายท่านบอกหมอผมทำสารพอถามรายละเอียดบอกว่าใช้เท่าไหร่ใช้500บางส่วนใช้300มันไม่มีอิทธิพลเพียงพอครับที่จะไปควบคุมใบอ่อนได้ถึงในระยะยาว ซึ่งผมก็พยายามที่จะสรุปให้เป็นประเด็นง่ายๆว่า ถ้าท่านทำสาร 30% หมายความว่า 25% ใส่300เนี่ยมันก็จะอยู่ได้แค่30วันไม่เกิน45อยู่ที่สภาพอากาศแต่ถ้าท่านทำสาร 50% คืออย่างชนิด 25% ท่านใส่500มันก็จะอยู่ได้แค่45วัน ไม่เกิน60วัน แต่ถ้าท่านทำสาร 100% มันก็จะอยู่ได้ถึง60วัน แต่ถ้าฝนทิ้งช่วงก็จะอยู่ได้นานกว่านั้นก็คือ90วัน นี่คือกรอบต้องเข้าใจใน ลักษณะตรงนี้ว่าสิ่งที่เป็นตัวที่ทำให้พืชหรือทุเรียนของเราเนี่ย การพัฒนาใบอ่อนจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าอยู่กับคำสั่งภายในต้นก็คือฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid บางครั้งการที่ไปควบคุมตัวไนโตรเจนในพืชเนี่ยมันก็จะมีหลักการเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ตัวซุปเปอร์ดีของ ทีมเกษตรหรือตัวดีไนเตรตในอดีตปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อ คุณสมบัติของเขาเขาคืออะไรเขาคือธาตุอาหาร สูตรเข้มข้น แล้วไปทำหน้าที่อะไรก็ไปทำหน้าที่ในการควบคุมหรือเปลี่ยนไนโตรเจนในพืชเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นพลังงานในระยะเวลาอันรวดเร็วนี่คือคุณสมบัติโดยตรงนะครับไม่ใช่สารเร่งใบแก่หรือไม่ได้ตัวที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์อะไร ผมก็ต้องย้ำจากประเด็นคำถามที่ถามมาว่าถ้าเราใส่ดีไหมดีครับแล้วถ้าใส่ก็ต้องเข้าใจว่าหน้าที่ของเขาคือการควบคุมไนโตรเจน นี่คือเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศในด้านของศัตรูพืชต้องย้ำเลยนะครับว่าจากนี้ไป อุณหภูมิเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมเปลี่ยน เชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชก็เปลี่ยนแมลงก็เปลี่ยนครับ ถามว่าในส่วนของเชื้อรานั้นจะเป็นกลุ่มเชื้อราที่เราพูดกันในภาษาชาวสวนง่ายๆว่าเป็นกลุ่มเชื้อราที่เกิดขึ้นเช่นโรคใบจุดโรคใบไหม้โรคขอบใบแห้งนะครับโรคแอนแทรกโนดเรื่อง โปรมอปซิดเซอร์โคสปอร่าอะไรก็ว่ากันไปแต่เป็นโรคที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ถ้าเป็นในส่วนของภาษาชาวสวนอาจจะบอกว่าเป็นโรคที่มากับราน้ำค้างจริงๆน้ำค้างไม่ได้เป็นโรคราน้ำค้างนะครับเป็นโรคชนิดหนึ่งของพืชตระกูลแตงแต่ของเราเนี่ยพอร้อนชื้น ก็คือไปเหมาแล้วก็คือ มาเหตุหรือมีมูลเหตุปัจจัยสนับสนุนจากเชื้อรา ที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีความชื้นสูงในช่วงกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันผมเรียนว่าอันนี้เป็นชื่อสามัญนะครับฟิโปรปิเนบ หรือจะเป็นแมนโคเซป หรือจะเป็นในส่วนของตัวเบลคุดอันนี้เป็นชื่อการค้าหรือจะเป็นในส่วนของแคปแทน ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับในเชิงป้องกันโรค ส่วนท่านที่ถามว่าจะใช้ตระกูล copper ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนฤดูแล้ว copper นั้นเป็นสารป้องกันในช่วงฤดูฝนแต่ถ้าท่านจะเอาไปควบคุมจุดสลายหรือจุดสนิมอย่างนี้ได้ นี่คือ กลุ่มของเชื้อราที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ส่วนในด้านของแมลงถามว่าไรล่ะไร ก็คาดว่าในเร็วๆวันนี้นะครับน่าจะเข้ามาเพราะว่าที่ผ่านมาในบางพื้นที่เนี่ยฝนทิ้งช่วงมาแล้วขอให้ท่านไปสำรวจผมไม่มีคำตอบว่ามันระบาดแล้วหรือยังเพราะว่าทุกวันนี้มันอยู่ในสวนแล้ว ขอให้ท่านเข้าไปนะครับนำแว่นอุปกรณ์ขยายที่ทำให้ตาเราดีขึ้นเนี่ยไปดูจากใบแก่ที่เป็นใบแก่นะครับที่อยู่ภายในอยู่ใต้ใบอ่อนอยู่ภายในทรงพุ่มนั่นคือแหล่ง จุดที่เราจะดูคือตรงตำแหน่งเส้นกลางใบ นั่นคือจุดเป็นคำตอบ ถ้าท่านต้องการที่จะป้องกัน กำมะถันนะครับป้องกันได้ แต่ถ้าท่านคิดว่าเราควรจะต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้ ผมจะเรียนแนะนำเมทาซาน เมทาซานเป็นเมทาไรเซียมนะครับเป็นกลุ่มเชื้อรา ที่เป็นประโยชน์ เขาจะเป็นโรคของไร เมื่อเราพ่นไปเขาจะมีส่วนทำให้เราไรนั้นเกิดการ ตายไปด้วยการทำงานของเชื้อราเมทาไรเซียม ในส่วนของช่วงนี้ใบอ่อนเยอะครับก็แมลงก็จะเป็นในเรื่องของหนอนในเรื่องของเพลี้ยซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็ได้มีการใช้สารเคมีกันอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยประเด็นอยู่ตรงหลักเทคนิคว่า ท่าน ไปพบการระบาดแล้วท่านถึงจะพ่นสารเคมี แต่ถ้าหากว่าเราลองเปลี่ยนแนวครับ เราลองปรับเปลี่ยนแนวโดยการสำรวจ เมื่อพบเล็กน้อย หมายความว่าหางปลาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นตัวมีจุดมีรูมีการระบาดแล้วเรารีบควบคุม การควบคุมเราก็ใช้สารเคมีปกติในกลุ่มของเพลี้ยไก่แจ้นี่แหละครับแต่ว่า ในจังหวะนั้นเราใช้ปัจจัยอย่างเช่นปุ๋ยทางใบที่มีไนโตรเจนสูงหรือจะเป็นในส่วนของการใช้สารสาหร่ายการใช้อาหารธาตุอาหารสังกะสีการใช้กลุ่มอะโทนิกการใช้ปัจจัยไปกระตุ้นใบให้เขาคลี่ออกให้เขาเร็วขึ้นจะทำให้ประสิทธิภาพในการควบคุมเพลี้ยไก่แจ้ มากขึ้นหรือสูงขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะนั้นคือนี่คือเทคนิคที่ย้ำว่าถ้าเราคิดว่าจะไปควบคุมเพลี้ยไก่แจ้ผมแนะนำว่าเราเสริมปัจจัยไปทำให้ใบนั้นคลี่เร็วขึ้นมา เขาก็จะมีส่วนที่จะควบคุมได้และก็ทำให้ใบนั้นกางออกเมื่อใบกางออกแหล่งหลบซ่อนก็จะน้อยลงนี่ฝากไว้เป็นประเด็นส่วนของด้านหนอนนะครับบางครั้งปัจจุบันเนี่ยมีทั้งยาเพลี้ยและยาหนอนรวมอยู่ในตัวเดียวกันสอบถามได้จากร้านชัยพฤกษ์ตอนนี้ก็คือเป็นประเด็นนี้ส่วนในด้านของเพลี้ยไฟในด้านของแมลงอื่นๆเพลี้ยจักจั่นฝอยยังไม่มีครับเพราะว่าเขาถูกความชื้นอยู่ตามฝนเป็นตัวกลไกการควบคุม นี่คือประเด็นในช่วงของ เกี่ยวกับ ดินฟ้าอากาศเกี่ยวกับศัตรูพืชย้ำว่า ในช่วงนี้รายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรยังอยู่นะครับเป็นรายการ5ลิตรแถม1ลิตร20ลิตรแถม5ลิตรรับสิทธิ์ตรงนี้ได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนของสาระในวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่เป็นความสำคัญนั่นก็คือต้องขอขอบคุณข้อมูลจากชัยพฤกษ์ทับใส่เกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีที่ทางประเทศจีนหรือทางปลายทางจีนเนี่ยเขา แจ้งมาเพื่อที่จะ ไม่ให้เกษตรกรใช้แล้วมีสารตกค้าง รายละเอียดเรามาติดตามกันนะครับกับข้อมูลในเรื่องของข้อระมัดระวังในการใช้สารเคมีกับในกลุ่มของลำไยซึ่งจะมีผลต่อมังคุดต่อทุเรียนเราฟังแล้วเราจะได้นำไปปรับใช้กันแต่ก่อนอื่นขอเวลาตรงนี้ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
เอาเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตราบริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ใช้ซีเนกอน2000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอน2000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอน2000 สวนฉันก็ใช้ซีเนกอน2000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว
ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ 2-3 ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟท๊อปธอราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้
หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับเข้ามาสู่ประเด็นสาระที่เป็นข่าวสารที่พี่น้องสกวนควรให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือข้อมูลจากร้านชัยพฤกษ์ทับไซซึ่งก็ได้ให้มาในเรื่องของกรณีการระมัดระวังในเรื่องการใช้สารเคมี ก่อนการเก็บเกี่ยวลำไยผมย้ำนะครับว่าสารเคมีที่เราจะกล่าวจากนี้ไปเป็นความรู้เนี่ย ท่านสามารถใช้ได้แต่ก่อนเก็บเกี่ยว 20 วันห้ามใช้นะครับเมื่อห้ามใช้แล้วเราจะใช้ยาตัวไหนเดี๋ยวเรามีข้อมูลที่จะแนะนำกันต่อไป ก่อนอื่นมาดูครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อมังคุด ต่อ ทุเรียนของเราในอนาคตด้วยเพราะนี่คือลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อการส่งออก สารเคมีกลุ่มแรกที่เราควรจะหยุดใช้ก่อนการเก็บเกี่ยว 20 วันก็จะเป็นในกลุ่มของโอเมโทเอตนะครับอันนี้เราใช้กันเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ตัวต่อมา ฟิโปรนิลเราก็ใช้กับเพลี้ยไฟ ในกลุ่มของสารป้องกันกำจัดเชื้อราผมเรียนมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับคาเบนดาซิมเนี่ยเขาห้ามในลำไยต่อมาก็มาห้ามในมังคุดในทุเรียนด้วย นี่คือกลุ่มของเชื้อราอีกตัวหนึ่งครับ แมลงก็คือโครไทอานิติน ซึ่งเราอาจจะไม่คุ้นหูนักสำหรับในส่วนของอะซีเบนโซลา อันนี้ก็คือกลุ่มเชื้อราเป็นชื่อสามัญนะครับ ไดโคโฟก็คือสารในการควบคุมไร อันนี้ก็คือไม่ควร เพราะว่าส่วนใหญ่ลำไยเขาก็มีไรกำมะหยี่นะฮะ ตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยยังพอมีจำหน่ายอยู่ในทั่วๆไปนะครับคือเมโทมิล อาจจะเป็นลักษณะของการนำขาย ห้ามใช้มานานแล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปใช้นะครับ ต่อมาเบต้าไซเปอร์เมทิลก็คือในกลุ่มเบต้าในกลุ่มของอัลฟาพวกนี้ เป็นสารกำจัดเพลี้ย แมลงในลำไยเนี่ยใช้กับอะไรลำไยใช้กับในตระกูลผีเสื้อมูลหวาน ในลองกองเองก็ใช้กับพวกแมลงวันทอง ในเงาะเองก็ใช้กับพวก แมลงเหล่านี้เพราะฉะนั้น กลุ่มจะเป็นเบต้าอัลฟานะครับเราก็ไม่ควรใช้ก่อนเก็บเกี่ยว ในช่วง 20 วันก่อนเก็บเกี่ยว ตัวต่อมาครับเป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับก็คือเอทาเมสซัลฟูรอนเมทิลอันนี้ก็คือสารกำจัดวัชพืชซึ่งเราไม่ใช้อยู่แล้วก็ไม่ใช่เป็นประเด็น ไอ้ที่เราใช้กันอยู่ประจำแล้วก็ที่เขาห้ามเลยนะครับ เป็นกลุ่มหลักซะด้วยก็คืออะเซตามีพริน เป็นสารกำจัดแมลง ตัวนี้ เราก็ควรจะต้องระมัดระวัง ก่อนเก็บเกี่ยว 20 วันนะฮะ ตัวต่อมาครับเป็นสารกำจัดแมลงคาร์โบฟูราน อะซีเฟต อะซีเฟตเนี่ยเป็นตัวที่เราก็พยายามที่จะนำเข้ามาแก้ปัญหาในทุเรียนนะครับในเรื่องของเพลี้ยไก่แจ้ในเรื่องเพลี้ย จักจั่นฝอยในส่วนของแมลงหวี่ขาว ปัจจุบันเอาตัวเดียวไม่อยู่แล้วครับก็ต้องไปร่วมกับตัวอื่นเพราะฉะนั้นตัวนี้ระมัดระวังนะครับอาซีเฟตก่อนเก็บเกี่ยว 20 วันในไม้ผลพืชเกษตรเนี่ยเราไม่ควรใช้ที่จะส่งออกไปประเทศจีน ตัวที่ใช้กันมากแล้วก็เป็นหลักของเราก็คือไทยามีท็อกแซมก็ไม่ควรใช้ไดเมโทเอตอันนี้เราไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังตระกูลไซเปอร์เมทิล พี่น้องเกษตรกรครับตัวไซเปอร์เนี่ยตกค้างนานนะครับ จำได้สำหรับพี่น้องผู้ผลิตมังคุดเนี่ยเราเคยแจ้งแล้วว่าในส่วนของตัวอะบา นะครับอะบาเมกตินไซเปอร์เมทิลคาเบนดาซิม พวกนี้เนี่ยตกค้างอยู่ที่ผิวได้นานแต่ไม่ใช่ว่าตกค้างแล้วมีฤทธิ์ในการควบคุมแมลงไม่ใช่นะครับในความหมายนี้คือตกค้างอยู่ที่ผิวเพราะฉะนั้น ในกลุ่มของไซเปอร์เองก็ไม่ควรใช้ ตัวต่อมาครับที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือพวกคาร์โบซัลแฟน แลมด้าไซฮาโลติน อิมิดาโคปิกโอ้โหตัวนี้คือตัวหลักเลยนะครับเราก็ใช้กันอยู่เป็นประจำก็ไม่ควรใช้ แล้วก็ในส่วนของคลอไพริฟอสซึ่งเราไม่มีใช้อยู่แล้วนะครับแต่อาจจะมีในบางพื้นที่ซึ่ง ก็ว่ากันไปครับอันนี้ ห้าม ก่อนเก็บเกี่ยวคือห้ามมีห้ามครอบครองอยู่แล้วอันนี้เราไม่พูดถึงและก็ตัวต่อมาคาร์บาริลซึ่งน่าจะปลอดภัยแต่ในทางกลับกันกลับมีคำว่าห้ามใช้ก่อนเก็บเกี่ยว20วัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมกำลังอธิบายต่อก็คือว่าแล้วในช่วงของการดูแลจัดการตั้งแต่ดูแลใบ ดูแลในระยะดอกดูแลในระยะผลอ่อน เราใช้ได้หรือไม่ใช้ได้แน่นอนครับ สิ่งที่เป็นหลักสำคัญที่ต้องย้ำคือ ก่อนเก็บเกี่ยว20วันเราไม่ควรใช้สารในกลุ่มต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าอยู่ในระยะพัฒนาใบระยะดอกระยะผลอ่อนนี่เราใช้ได้ ทีนี้มีประเด็นต่อมาอีกว่าเอ้าแล้วถ้าไม่ให้ใช้ เราจะใช้ตัวไหนล่ะ ในเมื่อมันเกิดปัญหา เมื่อเกิดปัญหาแล้วในช่วงผล ก่อนเก็บเกี่ยว20วัน มีหลายตัวครับที่ยังใช้ได้อย่างเช่นไตรอะโซนนะครับเขาไม่ได้ห้าม ไตรอะโซน หรือจะเป็นในกลุ่มของตัวยาในปัจจุบันที่แต่ละบริษัทมีอยู่ ที่ไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อตรงนี้ เราก็สอบถามได้จากร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีที่เราใช้ บริการอยู่ อีกแนวทางหนึ่งครับผมนำเรียนว่าในงานศึกษาวิจัยในปัจจุบันเนี่ยผมมีงานวิจัยซึ่งยืนยันผลและการปลอดภัยการป้องกันโรคการป้องกันศัตรูได้ใดเฉพาะในกลุ่มของเชื้อรา นั่นก็คือในตระกูลของตัวฟอสไฟ ยังไม่มีอยู่ในบัญชีรายชื่อ หรือตัวที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับคือตัวผลิตภัณฑ์จากบริษัทเจียไต ตัวฟรอนคอป AL นั่นก็คืออีกตัวหนึ่งแต่ที่มีจำหน่ายแล้วท่านสามารถที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สบายใจทั้งตัวเรา ในฐานะที่เป็นผู้พ่นหรือเป็นเกษตรกรปลอดภัยต่อผลผลิต ปลอดภัยต่อการตกค้าง นั่นก็คือในเรื่องของชีวพันธุ์ ถ้าในกรณีที่เราต้องการควบคุมโรคเราก็มีลามิน่า คุมเชื้อราได้ทุกชนิดทั้งแบคทีเรียด้วยนะครับที่มันจะมาเกิดเป็นโรคผลเน่ากับลำไยเมื่อมีความหวาน นี่คือตัวเลือกที่1หรือตัวเลือกที่2ก็ได้ ตัวเลือกที่1ก็ตัวผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมเช่นตัวฟอร์คอป AL หรือจะเป็นในส่วนของตัว กลุ่มชีวพันธุ์ลามิน่าถ้าเป็นในด้านของแมลงล่ะ ในเรื่องของแมลงก็จะมีเมทาซาน ที่สามารถควบคุมทั้งไร นะครับควบคุมทั้งด้วงที่จะมาทำลายในช่วง ที่ผลใกล้เก็บเกี่ยว มีในกลุ่มของบูวาเรียในการควบคุมเพี้ยแป้ง มี ในกลุ่มของไรซินัสในการควบคุมตระกูลเพี้ยหอยและมีข้อมูลล่าสุดครับถ้าเราใช้ทั้งในส่วนของตูบาวาเรีย และบวกไรซินัสท่านจะควบคุมตระกูลพวกเพี้ยนี่ได้ทุกชนิดแล้วก็ถือว่าเป็นการเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันปลอดภัยต่อผู้ใช้ต่อภัยต่อลำไยและก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ในตระกูลหนอนถ้ามีการระบาดของหนอนเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะใช้ในกลุ่มของตัว กำจัดหนอนนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียเป็นเชื้ออีกลักษณะหนึ่งอย่างจะเป็นเรสแคท ก็คือตัวควบคุมหนอนโดยเฉพาะ คือรายละเอียดเนี่ยถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สอบถามกับทางผมได้ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่ากลุ่มของชีวพันธุ์เนี่ย หมายถึงอะไรหมายถึงการนำเอาเชื้อราเอาเชื้อแบคทีเรียเอาเชื้อที่มีประโยชน์ มาทำการสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา และให้เขาคงตัวอยู่ได้ในผลิตภัณฑ์เหล่านั้น แล้วก็เอามาใช้ในการควบคุม ศัตรูพืชแต่ละชนิดจะเป็นโรคเป็นแบคทีเรียเป็นแมลงเป็นหนอนเป็นอะไรเราก็แยกกันไปเป็นเพี้ย เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้จึงเป็นส่วนที่ยืนยัน ในประสิทธิภาพได้ สารเคมีที่ใช้ในการควบคุมศัตรูจะเร็ว ก็ยังสามารถที่จะยังใช้ได้อยู่แต่อย่าให้อยู่ในบัญชีรายชื่อตรงนี้นะครับนี่คือสาระ ในเช้าวันนี้เกี่ยวกับการป้องกันสารเคมีตกค้างก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ